ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ ชาดกว่าด้วย พระเจ้าสุรุจิ อรรถกถา สุรุจิชาดก ตอนจบ หลังจากที่พระนางสุเมธา พระอัครมเหสีของพระเจ้าสุรุจิ ได้ทำพิธีบวงสรวงและสมาทานอุโบสถเพื่อปรารถนาบุตร จนร้อนถึงบัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ของท้าวสักกะเทวราชแล้ว ท้าวสักกะตัดสินพระทัยจะส่งเทพบุตร นามว่านลการลงไปอุบัติในพระอุทรของพระนาง ซึ่งเทพบุตรนลการนั้นเป็นผู้ที่ถึงพร้อมด้วยบุญ ก่อนที่จะมาบังเกิดเป็นเทพบุตร เขามีอัตภาพเป็นมนุษย์อยู่ในพระนครพาราณสี เลี้ยงชีพด้วยการทำกสิกรรม วันหนึ่งเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนถึงเวลาหว่านข้าว ขณะที่เขาเดินทางไปไร่พร้อมๆกับคนอื่น เมื่อเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งเสด็จผ่านไป เขาจึงให้คนอื่นๆเดินทางไปก่อน ส่วนตัวเองนั้นได้ไปนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าไปที่เรือน ถวายภัตตาหาร แล้วก็ชวนลูกชายของตนไปช่วยกันสร้างบรรณศาลาเล็กๆที่ริมฝั่งคงคา แผ้วถางที่ให้เตียนโล่ง สะอาดปลอดภัย ทำเป็นที่เดินจงกรม แล้วนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าไปจำพรรษาอยู่ที่บรรณศาลานั้นจนหมดฤดูฝน เมื่อหมดฤดูฝนก็ได้ถวายไตรจีวรแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าก่อนที่ท่านจะเดินทางไปที่อื่นต่อ สองพ่อลูกก็ได้ดูแลบรรณศาลาและพื้นที่บริเวณนั้นให้เป็นที่จำพรรษาของพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์อื่นๆในคราวอื่นๆ รวมทั้งสิ้นเจ็ดพระองค์ ทั้งสองพ่อลูกเมื่อหมดอายุขัยในมนุษย์โลกแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดในดาวดึงส์ภพ เมื่อหมดอายุขัยของเทพบุตรแล้ว ก็อุบัติใหม่เวียนว่ายอยู่แต่ในเทวโลก ก่อนจะส่งไป ท้าวสักกะเสด็จไปถึงประตูวิมานของนรการเทพบุตร เพื่อตรัสเกลี้ยกล่อมให้ไปบังเกิดในโลกมนุษย์ แต่นรการเทพบุตรทูลตอบว่าตนไม่อยากไป เพราะในโลกมนุษย์นั้นน่ารังเกียจ สกปรก ผู้คนที่อยู่ในโลกมนุษย์ ต่างก็พากันทำบุญทำทาน เพราะปรารถนาจะมาอยู่ในเทวโลกกันทั้งนั้น ในเมื่อตนอยู่ในเทวโลกแล้ว จะให้กลับไปโลกมนุษย์เพื่อประโยชน์อะไร ท้าวสักกะจึงให้สัญญาว่า นลการจะได้ทิพยสมบัติทุกอย่างเหมือนที่เคยมีในเทวโลกแห่งนี้ และเมื่อหมดอายุขัยในมนุษย์โลกแล้ว ก็จะได้ไปอุบัติในเทวโลกชั้นที่สูงขึ้นไป เมื่อนลการรับคำว่าจะไปบังเกิดในโลกมนุษย์แล้ว หัวค่ำของคืนหนึ่ง ท้าวสักกะได้แปลงอัตภาพของตนเป็นพระฤาษี ไปแสดงตนเดินจงกรมอยู่ในอากาศ ให้เหล่าพระเทวีของพระเจ้าสุรุจิเห็น พร้อมกับบอกว่าตนนั้นสามารถให้โอรสผู้ประเสริฐแก่พระเทวีได้ ใครต้องการขอให้แสดงตน เหล่าพระเทวีต่างก็พากันยกมือ อ้อนวอนขอให้ตนมีพระโอรสถวายพระราชา แต่เมื่อท้าวสักกะถามถึงศีลและอาจาระที่ได้บำเพ็ญมา เหล่าพระเทวีต่างก็ตอบไม่ได้ จึงเชิญพระฤาษีให้ไปถามพระนางสุเมธาพระอัครมเหสี พระฤาษีจึงเหาะไปประทับยืนที่ช่องหน้าต่างในปราสาทของพระนางสุเมธา เมื่อพระนางเสด็จมาใกล้ๆพระฤาษีร่างแปลง พระฤาษีจึงกล่าวว่าตนจะถวายโอรสผู้ประเสริฐ หากพระนางสุเมธามีศีลและอาจาระเป็นที่ชอบใจ พระนางสุเมธากล่าวว่า ข้าแต่ท่านพราหมณ์ ดิฉันบำเพ็ญในกุศลกรรมบถสิบประการ ดิฉันถูกเชิญมาเป็นพระอัครมเหสีคนแรกของพระเจ้าสุรุจิ ตลอดเวลา ดิฉันไม่เคยล่วงเกินพระเจ้าสุรุจิ ผู้เป็นจอมราชัน ผู้ครองพระนครมิถิลา ด้วยกาย วาจา ใจ ทั้งในที่แจ้งหรือในที่ลับ ดิฉันเป็นที่รักที่พอใจของพระสวามี พระชนนี และพระชนกของพระสวามี พระองค์ท่านเหล่านั้นทรงแนะนำดิฉันตลอดเวลาที่พระองค์ท่านยังทรงพระชนชีพอยู่ ดิฉันก็รักและพอใจในท่าน ดูแลปรนนิบัติพระองค์ท่านเหล่านั้นโดยเคารพ ไม่รังเกียจ ไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางคืนและกลางวัน ดิฉันไม่มีความริษยา โกรธแค้นต่อพระเทวีทั้ง หนึ่งหมื่นหกพัน คน ดิฉันมีแต่ความเอ็นดูชื่นชม เกื้อกูล อนุเคราะห์แก่เหล่าพระราชเทวีเหล่านั้น ดิฉันเลี้ยงดูข้ารับใช้โดยเหมาะสมกับหน้าที่ มีกิริยาที่เหมาะสมกับพวกเขา ไม่โกรธเคืองบึ้งตึงเกรี้ยวกราด ดิฉันเลี้ยงดูสมณพราหมณ์และวณิพกเหล่าอื่น ให้อิ่มหนำสำราญด้วยข้าวและน้ำทุกครั้งเมื่อมีโอกาส ดิฉันสำรวมแล้วในศีลทุกเมื่อ ดิฉันรักษาอุโบสถอันประกอบด้วยองค์แปดประการ ตลอดดิถีห้าค่ำ แปดค่ำ สิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำ ท้าวสักกะร่างแปลง เมื่อตรวจดูก็พบว่าสิ่งที่พระนางสุเมธาตรัสนั้นเป็นความจริงทุกอย่าง และยังมีอีกหลายข้อ ซึ่งหากจะพรรณนาก็ใช้เวลานานทีเดียว ท้าวสักกะในร่างพระฤาษีจึงรีบชิงกล่าวว่า ดูก่อนราชบุตรีผู้เรืองยศงดงาม พระนางมีคุณอันประเสริฐ พระโอรสอันสมบูรณ์ด้วยพระชาติ เป็นอภิชาตบุตร เรืองพระยศ เป็นธรรมราชา จงอุบัติแก่พระนาง พระนางสุเมธาได้ทรงสดับดังนั้น ก็ทรงโสมนัสเป็นอันมาก พระนางตรัสถามพระฤาษีที่ทอดพระเนตรเห็นอยู่ตรงหน้าว่า ท่านสถิตอยู่บนเวหาอันไม่มีสิ่งใดรองรับ ท่านเป็นเทวดามาจากสวรรค์ หรือเป็นฤาษีผู้มีฤทธิ์มาก ขอท่านจงกล่าวความจริงให้ดิฉันทราบเถิดเจ้าค่ะ ท้าวสักกะร่างแปลงจึงเฉลยว่า พระองค์คือท้าวสักกะเทวราช เสด็จมาเพื่อประทานโอรสแก่พระนาง ทั้งยังให้พรแก่พระนางสุเมธาก่อนจะกลับเทวโลกอีกว่า หญิงเหล่าใดสำรวมตน มีศีลอยู่เสมอ มีพ่อผัวแม่ผัวเป็นเทวดา ยำเกรงสามี เป็นผู้มีปัญญา การที่เธอได้เกิดในราชสกุลที่พรั่งพร้อมไปด้วยสิ่งที่น่าปรารถนา เป็นสุจริตธรรมที่เธอได้ประพฤติดีแล้วในกาลก่อน ดูก่อนพระนางสุเมธา ขอเธอจงมีความสุขยั่งยืนนาน จงรักษาสิ่งที่ได้ประพฤติดีนี้ไว้ อย่าได้ประมาท การพบเห็นเธอเป็นการพบเห็นที่ดูดดื่มใจของข้าพเจ้ายิ่งนัก ข้าพเจ้าขอลาไปสู่ไตรทิพย์ เมื่อท้าวสักกะเสด็จกลับไปแล้ว ในเวลาใกล้รุ่ง นลการเทพบุตรก็จุติจากเทวโลก มาถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางสุเมธา เมื่อครบถ้วนกำหนดทศมาส พระนางก็ประสูติพระโอรส พระประยุรญาติทรงขนานพระนามพระโอรสน้อยว่า มหาปนาทะ ฝ่ายประชาชนแห่งพระนครทั้งสอง ต่างก็ดีใจกันนักหนา ที่ในที่สุดวงกษัตริย์ก็จะมีพระโอรสมาสืบต่อสันตติวงศ์ จึงพากันนำเหรียญกษาปณ์คนละหนึ่งเหรียญ มาวางไว้ที่ท้องพระลานหลวง เพื่อเป็นค่าช่วยเลี้ยงดูพระโอรส ถึงแม้ว่าพระราชาจะตรัสห้ามก็ไม่มีใครฟัง จนกองเหรียญนั้นใหญ่โตเป็นภูเขาเลากา ผ่านไปสิบหกปี พระกุมารน้อยเจริญพระชนเป็นหนุ่มน้อย ทรงสำเร็จสรรพศิลปวิชาทุกแขนงจากเมืองตักกศิลา พระราชบิดามีพระดำริจะอภิเษกพระโอรสไว้ในราชสมบัติเพื่อปกครองบ้านเมืองต่อไป ทั้งนี้พระองค์จะสร้างปราสาทอันยิ่งใหญ่ในภูมิประเทศอันเหมาะสมก่อน แล้วจึงจะทำพิธีอภิเษกพระราชาพระองค์ใหม่ พระนางสุเมธาพระอัครมเหสีทรงเห็นด้วย แล้วบรรทุกกำพลศิลาอาสน์ของท้าวสักกะเทวราชก็แสดงอาการร้อนขึ้นอีกครั้ง เมื่อท้าวสักกะตรวจดูก็ทราบว่าตนควรจะทำอะไร แล้วท้าวเธอก็ตรัสเรียกวิสุกรรมเทพบุตรมาตรัสสั่งว่าให้ไปสร้างปราสาทแก้วยาวเก้าโยชน์ กว้างแปดโยชน์ สูงยี่สิบห้าโยชน์ ให้แก่มหาปนาถราชกุมารในดินแดนโลกมนุษย์ วิสุกรรมเทพบุตรแปลงอัตภาพของตนเป็นช่าง แล้วเข้าไปทำงานร่วมกับพวกช่างทั้งหลายที่กำลังก่อสร้างกันอยู่ เมื่อสบโอกาสที่พวกช่างเหล่านั้นไปพัก วิสุกรรมเทพบุตรก็ได้เนรมิตปราสาทมีขนาดตรงตามที่ท้าวสักกะรับสั่งมาทุกประการ แล้วงานมงคลทั้งสามประการก็ได้จัดขึ้นพร้อมกัน คือมงคลแห่งการฉลองปราสาท มงคลแห่งการอภิเษกสมโภชเสวตฉัตรของพระมหาปนาถกุมาร และงานอวาหะมงคลของพระองค์กับพระมเหสี ประชาชนแห่งพระนครทั้งสอง ก็พากันไปร่วมฉลองมหรสพที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ เป็นเวลายาวนานถึงเจ็ดปี แล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดฉลอง สร้างความแปลกใจแก่มหาชนเป็นอันมาก จึงพากันไปกราบทูลถามพระเจ้าสุรุจิว่าเพราะเหตุไร พระองค์จึงไม่มีรับสั่งให้หยุดงานสมโภชที่จัดมานานมากแล้ว ลำดับนั้นพระเจ้าสุรุจิตรัสว่าตั้งแต่ประสูติมาจนถึงปัจจุบัน พระองค์ไม่เคยเห็นพระโอรสยิ้มหรือหัวเราะเลย ถ้าเมื่อใดพระกุมารยิ้มหรือหัวเราะจะมีรับสั่งให้เลิกสมโภช ชาวบ้านจึงพากันไปวางแผนเพื่อจะให้พระราชาองค์ใหม่ คือพระเจ้ามหาปนาทะยิ้มหรือหัวเราะให้ได้ พวกเขาเชิญนางรำและนักฟ้อนของพระเจ้ามหาปนาทะมาประชุม แบ่งกลุ่มกันเป็นเจ็ดกลุ่ม แสดงการฟ้อนรำทั้งสวยงาม ทั้งตลกขบขันต่อหน้าพระพักตร์ ซึ่งพระเจ้ามหาปนาทะนั้นได้เห็นการฟ้อนรำที่เป็นทิพย์มานักต่อนักแล้ว การฟ้อนรำของสาวงามบนโลกมนุษย์จึงไม่เป็นที่ต้องพระทัยของพระองค์ พระองค์จึงไม่ยิ้ม ส่วนการแสดงอันขบขันของนักฟ้อนผู้ชาย พระองค์ก็ไม่ขันด้วย และไม่ว่าใครจะแสดงอะไรก็มิอาจทำให้พระองค์หัวเราะ หรือแม้แต่ยิ้มออกมาได้ ประชาชนทั้งหลายต่างก็พากันระส่ำระสาย ร้อนถึงท้าวสักกะเทวราช ต้องส่งนักฟ้อนเทพบุตรลงไปในโลกมนุษย์ เทพบุตรนักฟ้อนทั้งหลาย เมื่อมาถึงท้องพระลานหลวง ก็มายืนอยู่บนอากาศ แสดงการฟ้อนด้วยมือข้างเดียว เท้าข้างเดียว ตาข้างเดียว แม้คิ้วก็ข้างเดียว ฟ้อนไปร่ายรำไป เคลื่อนไหวไป พระเจ้ามหาปนาทะทรงทอดพระเนตรเห็นดังนั้น ก็ทรงแย้มพระสรวลหรือยิ้มหน่อยนึง แต่มหาชนที่เฝ้าลุ้นว่าเมื่อไหร่พระราชาพระองค์ใหม่จะยิ้มนั้น ได้เห็นการแสดงถึงกับกลั้นความขบขันเอาไว้ไม่ได้ ขำกันถึงกับสติหลุด ขำกันจนล้มกลิ้งทั่วท้องพระลานหลวง ซึ่งก็ถือเป็นโอกาสได้เลิกงานสมโภชไปโดยปริยาย พระเจ้ามหาปนาทะ ทรงเป็นกษัตริย์ที่จุติมาจากเทวโลก เมื่อมาอยู่ในโลกมนุษย์ พระองค์จึงเป็นกษัตริย์ผู้ดำรงตนมั่นอยู่ในศีล บำเพ็ญบุญ ถวายทานอยู่เป็นนิจ เมื่อสิ้นพระชนม์แล้วก็เสด็จไปสู่เทวโลกดังเดิม ครั้นจบพระธรรมเทศนานี้แล้ว พระศาสดาทรงตรัสว่า พระเจ้ามหาปนาทะในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระภัททชิเถระ พระนางสุเมธาเทวี ได้มาเป็นนางวิสาขามหาอุบาสิกา วิสุกรรมเทพบุตร ได้มาเป็นพระอานนทเถระ ส่วนท้าวสักกะเทวราช คือเราตถาคต